ยิ้มยิ้มอย่ายิ้มด้วยอย่ายิ้มนะ ยิ้มยิ้ม หนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะถ่ายรูปมาวิดีโอมาแป๊บนึงอ่ะ หนึ่งสองสามเอา ไปนะ Happy birthday to you
สมมติ
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่าเป่าเทียนเป่าเทียนด้วย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าเทียนแล้ว
ผีเป่าสิ
เป่าแล้วเป่าแล้วเป่าเป่าแล้วเป่ามาฮู้ฮู้ฮู้ยังฮู้ฮู้
หยีเป่าด้วยหยีเป่าด้วยแล้ว
เย
แรงๆ เย้
้ อ่ะเอา Happy Birthday เพิ่งมาไปกินได้
To you.
เรารอกินอยู
Happy
่
Happy birthday เพิ่งมา
birthday
มาเลยมากินมากินไก่กินไก่
มามาเร็วกิน
เอาพ่อมึงมีไก่หวานอยู่นี่
กินไปเลยเหลือสักหน่อยก็ได้ ถ้ามีน้ำใจ
ไม่ต้องเหลือหรอก
to you.
มีไก่หวานแล้วนี่